สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวคุณพ่อคุณแม่มากเลยนะคะ คือโรคมือเท้าปากหรือ HFMD ยิ่งพอมีข่าวเรื่องวัคซีนตัวใหม่ EntroVac ออกมาเนี่ยก็น่าสนใจมาก เรามาเจาะลึกกันค่ะว่าข้อมูลที่เรามีมันบอกอะไรบ้าง เป้าหมายวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจโรคนี้กันให้เคลียร์ขึ้น แล้วก็ดูว่าวัคซีน EntroVac เนี่ยจะช่วยเด็กๆ ได้ยังไง โดยเฉพาะกับเชื้อตัวที่น่ากลัวๆนะคะ เริ่มเลยนะคะ อาจารย์คะ โรคมือเท้าปากที่เราได้ยินบ่อยๆ ว่าระบาดหน้าฝน เป็นในเด็กเล็กต่ำกว่า 5 ขวบเยอะๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรทำไมต้องกังวลคะ
ครับ โรคนี้มันเกิดจากเชื้อไวรัสกลุ่มเอนเทอโรไวรัสนะครับ ซึ่งมันมีหลายตัวหลายสายพันธุ์เลย ที่เจอบ่อยๆ เลย และส่วนใหญ่อาการไม่ค่อยแรงก็คือคอกซาคีไวรัส A16 แต่ตัวที่เราต้องให้ความสำคัญมากๆ เลยคือ Enterovirus 71 หรือ EV71 ครับ
EV71 แล้วคะทำไมตัวนี้ถึงต้องจับตาเป็นพิเศษเหรอคะ
เพราะว่าเจ้า EV71 เนี่ยแหละครับที่มันอาจจะทำให้เกิดอาการรุนแรงได้มีภาวะแทรกซ้อนตามมา เช่น เยื่อหุ้มสมองอักเสบ หรือสมองอักเสบ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบพวกนี้ครับ ซึ่งบางทีก็อันตรายถึงชีวิตได้เลย
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วอาการทั่ว ๆ ไปที่สังเกตได้ล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
อาการทั่วไปก็คือเด็กจะมีไข้ก่อนครับ อาจจะไข้สูง แล้วก็จะเจ็บปากกินไม่ค่อยได้ เพราะว่ามีแผลมีตุ่มน้ำใส ๆ ในปาก แล้วก็จะมีผื่นลักษณะคล้าย ๆ กันขึ้นตามฝ่ามือฝ่าเท้า บางทีก็เจอที่ก้นหรือลำตัวได้ด้วยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ก็คือมีไข้ เจ็บปาก มีแผล มีผื่นตามมือเท้า เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถึงจะมีหลายตัว แต่ตัวที่อันตรายจริงจังก็คือ EV71 นี่เอง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้ววัคซีน EntroVac ที่เราพูดถึงกันนี่แหละค่ะ มันคืออะไร เกี่ยวข้องกับ EV71 ยังไงคะ
ตัว EntroVac เนี่ยเป็นวัคซีนที่เขาพัฒนามาเพื่อจัดการกับ EV71 โดยเฉพาะเลยครับ เป็นวัคซีนชนิดเชื้อตาย
เชื้อตาย หมายความว่าไงคะ
ก็คือตัวไวรัสในวัคซีนเนี่ยมันถูกทำให้ก่อโรคไม่ได้แล้ว แต่ว่ายังกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างภูมิคุ้มกันต่อ EV71 ได้อยู่ วัคซีนนี้อย.ไทยก็รับรองแล้วนะครับ มีการใช้ในหลายประเทศ อย่างจีนนี่ใช้มาตั้งแต่ปี 2016 แล้ว
อ๋อ ใช้มานานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับ แนะนำสำหรับเด็กอายุตั้งแต่ 6 เดือน ไปจนถึงเกือบเกือบ6 ขวบเลยครับ คือ 5 ปี 11 เดือน 29 วัน
ค่ะ แล้วต้องฉีดยังไงคะ
ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ 2 เข็มครับ ห่างกัน 1 เดือน
น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่มันเจาะจงไปที่ EV71 ตัวเดียวเลย แบบนี้ความสำคัญจริง ๆ ของวัคซีนตัวนี้มันอยู่ตรงไหนคะทำไมต้องเน้นตัวนี้
จุดสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการป้องกันอาการรุนแรงจาก EV71 นี่คือหัวใจหลักเลย เพราะอย่างที่บอกไป EV71 นี่คือตัวการหลักของเคสที่อาการหนักๆ มีภาวะแทรกซ้อนอันตราย
ค่ะ
การมีวัคซีนที่มันตรงเป้าไปที่เชื้อตัวนี้เลยเนี่ยมันสำคัญมาก ข้อมูลการศึกษาเขาก็บอกว่าประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้อ EV71 เนี่ยสูงมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 89.7 ถึง 97.4%เลยทีเดียว
โห เกือบ100%เลยล่ะคะ แล้วเรื่องภาวะแทรกซ้อนที่น่ากลัวๆล่ะคะ ช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
อันนี้เป็นจุดที่น่าทึ่งมากครับ คือมีรายงานว่าวัคซีนเนี่ยสามารถป้องกันภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจาก EV71 ได้ถึง 100%
100%เลยเหรอคะ
ครับ 100%ซึ่งอันเนี้ยมันคือการลดความเสี่ยงที่พ่อแม่กังวลกันมากที่สุดลงไปได้เลย แล้วก็ยังมีข้อมูลอีกว่าวัคซีนช่วยลดอัตราการนอนโรงพยาบาลจาก EV71 ได้ถึง 88%
อือหือ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็ช่วยลดภาระทั้งเรื่องความกังวลค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองได้เยอะมากๆครับ
ค่ะ ป้องกันภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้100%นี้เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะคะ ฟังดูเหมือนการเลือกจัดการตัวที่อันตรายที่สุดก่อนเลย
ใช่ครับ มองแบบนั้นได้เลย คือเป็นการตัดสินใจทางสาธารณสุข ที่อาจจะยอมรับว่าโรคจากสายพันธุ์อื่นที่มันไม่ค่อยรุนแรง มันก็ยังอยู่แหละ แต่เรามาเน้นป้องกันตัวที่มันเสี่ยงสูงสุดก่อน
แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะคะ เป็นเชื้อตายแบบนี้ผลข้างเคียงเยอะไหมคะ
เรื่องความปลอดภัยก็สำคัญมากครับ ตัวนี้เป็นวัคซีนเชื้อตายที่เขาทดสอบในเด็กเยอะมากนะครับ มากกว่า 40,000 คนเลย พบว่าผลข้างเคียงที่รุนแรงจริงๆน่ะมีน้อยมาก ประมาณแค่ 4.58%เท่านั้นเอง
อ๋อ น้อยมากนะคะ
ครับ ส่วนใหญ่ที่เจอก็เป็นอาการเฉพาะที่แบบปวดบวม แดงตรงที่ฉีดนิดหน่อย ซึ่งมันไม่รุนแรงแล้วก็หายไปเองได้ครับ
งั้นก็พอจะสรุปได้นะคะว่าวัคซีน EntroVac เนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญที่มาช่วยจัดการสายพันธุ์ EV71 ที่เป็นตัวร้ายกาจที่สุดของมือเท้าปาก ช่วยลดความเสี่ยงอาการหนักๆภาวะแทรกซ้อนได้ชัดเจนมาก แถมยังดูค่อนข้างปลอดภัยด้วย แต่แบบนี้หมายความว่าฉีดแล้วก็คือจบเรื่องมือเท้าปากเลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังมีอะไรต้องระวังอีก
คำถามดีครับ ต้องย้ำอย่างนี้ครับว่า EntroVac เนี่ยประสิทธิภาพมันสูงมากกับ EV71 ก็จริง ซึ่งสำคัญมากในการลดเคสรุนแรง แต่ว่าโรคมือเท้าปากมันก็ยังเกิดจากไวรัสเอนเทโรตัวอื่น ๆ ได้อีกนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งวัคซีนตัวนี้ไม่ได้ครอบคลุมไปถึงสายพันธุ์อื่น ๆ พวกนั้น
หมายความว่าฉีดแล้วก็ยังเป็นได้อยู่จากเชื้อตัวอื่น
รวมแล้วก็มักจะไม่รุนแรงเท่ากับที่เกิดจาก EV71 ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่น่าคิดต่อก็คือ ในเมื่อมันยังมีเชื้อตัวอื่นก่อโรคได้เสมอเนี่ย การป้องกันด้วยวัคซีน EntroVac เพื่อปิดความเสี่ยงจากตัวอันตรายที่สุดคือ EV71 มันควรจะต้องทำควบคู่ไปกับการดูแลสุขอนามัยพื้นฐานที่ดีอย่างสม่ำเสมอครับ
เช่นการล้างมือบ่อยๆ อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่ ทำความสะอาดของเล่น ของใช้ที่เด็กสัมผัสบ่อยๆ ไม่ใช้แก้วน้ำหลอดดูดร่วมกัน พวกนี้ยังคงเป็นแนวทางที่จำเป็น แล้วก็ครอบคลุมที่สุดนะครับ ในการช่วยกันปกป้องเด็กๆ จากโรคนี้ในภาพรวม
ค่ะ
ก็คือการเรื่องความสะอาดพื้นฐานนี่ห้ามตกเด็ดขาดครับ